ป้ายยามัมหมีอีกแล้วค่ะกับ Griptok น้องเนยที่ได้ฟรี และใช่ค่ะ เปิ้ลไปเห็นยายหนูของเรามาในลุคผมสวยสีหวานรับซัมเมอร์มัมหมี่แบบเราก็ทำตามเลยค่ะ และนี่ก็คือ
ค่ะ
Liese Creamy Bubble Color โฟมเปลี่ยนสีผมจากญี่ปุ่น จริงๆ กระแสนี้มาจากคุณเจนลามิดานะคะ และเราก็เลือกเป็นสี berry pink ค่ะ พอทำออกมาแล้วสีหวานถูกใจมาก คล้ายกับผมน้องเนยใน Griptok อันนี้เลยค่ะทุกคน ทุกคนสามารถทำเองได้ง่ายมากๆ เพราะมีคนเคยถามเปิ้ลว่าแค่ผสมพลิกขวดเบาๆ ห้า ครั้งไม่ต้องเขย่าแล้วบีบใช้ได้เลยหรอ ก็คือใช่ค่ะทุกคนหลังจากนั้นก็นวดนวดนวดโฟมครีมของเขาก็คือหนานุ่มเข้มข้นเข้าถึงทุกเส้นผมพักไว้สัก
ก็ แล้ว
ยี่สิบถึงสามสิบ นาที หลังจากนั้นก็สระผมปกติแล้วใช้ Liese ทรีทเมนต์ที่เขาให้มา แค่นี้ก็สวยจบปึ้งทำเองได้ง่ายๆ แบบนี้เลยค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นที่มัมหมี่ห้ามพลาดเพียงแค่ซื้อ
ค่ะ
Liese Creamy Bubble Color สีใดก็ได้ครบทุก สองกล่องฟรี
รับ
Butter Bear Griptok หนึ่งชิ้นเฉพาะที่ท็อปเท่านั้นมี สาม ลายให้สะสมเลยนะคะซัมเมอร์นี้ยายหนูของเราเปลี่ยนลุคแล้วเราก็ขอ
คะ
up look ซัมเมอร์สีสะบัดชัดตรงปกไปด้วยเลยค่ะ จะบอกว่ารู้สึกตัวเองสดใสย้อนวัยขึ้นมากไปเที่ยวคาเฟ่แบบสดใสแค่มัมหมี่ซื้อ
ค่ะ เพียง
Liese Creamy Bubble Color สีใดก็ได้ครบทุก สอง กล่องรับฟรี Liese X Butter Bear Griptok หนึ่งชิ้นแบบคละลายเฉพาะที่ท็อปเท่านั้นแต่วันที่
ตั้ง
สิบเก้า มีนาคมถึง สิบห้า เมษายน กระซิบเลยว่าของแถมเขามีจำนวนจำกัดนะคะรีบไปกันเลยค่ะมัมหมี่
รีบ